ผมไปเดินงานแสดงสินค้านะ ประเทศไทยเป็นสินค้าเอาไป pavilion ของไทย เป็น pavilion ลำดับท้ายๆของอาเซียนไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับโลกภายนอกนะเอาในอาเซียนด้วยกัน เราแพ้แม้กระทั่ง pavilion ของเวียดนามแต่ก่อนเราชอบเปรียบเทียบกับสิงคโปร์ต่อมาเรามาเปรียบเทียบกับมาเลเซีย คนจีนเดี๋ยวนี้มองสินค้าไทยนะ มองว่าสินค้าไทยล้าสมัยไปแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาปรับตัวเองอย่างรวดเร็วอาหารจำนวนมากของไทย แฝงไว้ด้วยความ ล้าสมัยมากขึ้นในสายตาคนจีน
อืม
นะยกตัวอย่างเช่นบรรจุภัณฑ์เราก็ไม่ค่อยพัฒนาไม่ค่อยปรับปรุง
ค่ะ
นะเราเคยขายยังไงเราก็ขายแบบอย่างนั้นแพคเกจจิ้งยังไงที่เป็น กล่องตะกร้าพลาสติก ที่เห็น20ปีที่แล้ว ก็อาจจะเปลี่ยนหน้าตาลวดลายไปเล็กน้อยแต่ก็ยังอยู่เป็น กล่องพลาสติกเหมือนเดิม ตะกร้าพลาสติกเหมือนเดิม
อืม อืม
ในขณะที่จีนเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้นะกล่องเขาทำกล่องกระดาษอย่างดีนะมีโฮโลแกรมที่ ว่าง่ายคุ้มครองนะเพื่อให้มั่นใจว่านี่คือของแท้ นะผมคิดว่าเราต้องเข้าใจว่าวันนี้เราก็ไม่ได้ทำของขายโทษนะคนจนอ่ะ
ค่ะ
คนจีนก็มีฐานะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเราก็ต้องปรับ นะเพราะเราทำผมเองที่หอการค้าไทยในจีนเราก็ทำวิจัยแอบทำวิจัยนะสอบถามคนจีนเดี๋ยวนี้มองสินค้าไทยนะ มองว่าสินค้าไทยล้าสมัยไปแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาปรับตัวเองอย่างรวดเร็ว นะผมเพิ่ง
อืม
พูด กับพรรคพวกเมื่อวันก่อนบอกว่า แม้กระทั่งมิสทีนบ้านเรา ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในตลาดจีนนะ
ค่ะ
แต่พอช่วง 2-3 ปีหลังมิสทีนที่เมืองจีน reposition ใหม่ ตั้งฐานการผลิตฐานการวิจัย ในประเทศจีน
อืม
พอ reposition ปุ๊บกลายเป็นว่าไอ้ฐานการผลิต และการวิจัยในประเทศจีนเนี่ยมันตอบสนองต่อความต้องการหรือพัฒนาสินค้าได้ดีขึ้น กลายว่าเดี๋ยวนี้คนจีนนะเวลาคิดจะซื้อมิสทีนต้องซื้อ made in China
โอ้
เท่ากับการส่งออกของเราในอนาคตก็จะหายไปนะในสินค้าเหล่านี้
อืม
นึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องปรับปรุงตัวเองอะนะทำไงจะพัฒนาให้สินค้าเรามันล้ำสมัยมันน่าเชื่อถือมีภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็เข้าสู่ช่องทางในวงกว้าง
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะมีความทันสมัยที่เพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือยกเว้นพวกอาหารการกินใช่ไหมคะคุณไพจิตรที่เขามองว่าเรายังไม่เชยเรายังไม่ล้าสมัยที่เราส่งไปจีนอะยกเว้นของกินหรือเปล่าคะ
ส่วนของความเชย วันนั้นในคำถามที่เราแอบถามเนี่ยนะเราไม่ได้ระบุประเภทสินค้าเราพูดถึงสินค้าและบริการของไทยโดยรวม
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าอาหารจำนวนมากของไทย
ค่ะ
แฝงไว้ด้วยความ ล้าสมัยมากขึ้นในสายตาคนจีน
อืม
นะยกตัวอย่างเช่นบรรจุภัณฑ์เราก็ไม่ค่อยพัฒนาไม่ค่อยปรับปรุง
ค่ะ
นะเราเคยขายยังไงเราก็ขายแบบอย่างนั้น นะครับยิ่งถ้าเราบอกว่าสินค้าเราบอกว่าถ้าพูดถึงอาหารนะเราจะนึกถึงตั้งแต่ผลไม้ตั้งแต่ข้าวอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อืม
เราก็ยังคงขายในรูปแบบเดิมๆแพคเกจจิ้งยังไงที่เป็น กล่องตะกร้าพลาสติก ที่เห็น20ปีที่แล้ว ก็อาจจะเปลี่ยนหน้าตาลวดลายไปเล็กน้อยแต่ก็ยังอยู่เป็น กล่องพลาสติกเหมือนเดิม ตะกร้าพลาสติกเหมือนเดิม
อืม อืม
ในขณะที่จีนเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้นะกล่องเขาทำกล่องกระดาษอย่างดีนะมีโฮโลแกรมที่ ว่าง่ายคุ้มครองนะเพื่อให้มั่นใจว่านี่คือของแท้ นะครับจากสวนนั้นสวนนี้ ในลักษณะแบบนี้ผมคิดว่าเราต้องทำเราต้องสร้าง
อืม อืม
นะครับแล้วพอมันเป็นแพคเกจจิ้งที่มันดีแบบนี้นะมันก็จะขายเข้าสู่ช่องทางที่มันเป็นออนไลน์
อืม ค่ะ
หรือว่าไปอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต แทนที่จะขายเป็นว่าง่ายเป็นแบบชั่งโลขายนะมันก็ขายเป็นกล่อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนจีนเนี่ยเขาจะซื้อของมาเป็นของฝากกันเยอะ
อืม อืมค่ะ
ใช่ไหม ที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยมันมีกระแสทำนองว่าเวลาของอะไรไม่ดีนะ ไม่ใช่แต่เฉพาะคนจีนไม่ใช่เฉพาะผู้ประกอบการจีนแต่แม้กระทั่งผู้ประกอบการที่เป็นคู่แข่งก็จะบอกว่าเนี่ยแหละของไทย นะผลไม้ทุเรียนเราส่งไปถ้ามันไม่ดีขึ้นมาเขาก็บอกนี่ทุเรียนไทย
อา
แล้วที่จริงอาจจะเป็นทุเรียนของคนอื่น ข้าวเข้าไปไม่ดีมันถูกผสมมีปลอมปนเพราะข้าวไทยดังมาก่อนเขาบอกเนี่ยเป็นเพราะข้าวเป็นข้าวไทย
<chuckles> ค่ะ อ้าวแล้วทำไมถูกใส่ร้ายด้วยคะ
ก็ทำให้ภาพลักษณ์สินค้าเราเนี่ยมันพลอยไม่ดีไปด้วย
อืม อืม
แล้วรัฐบาลเรา ไม่ให้ความสำคัญน้อยมากต่อการไปเสริมสร้างภาพลักษณ์เหล่านี้ในตลาดจีน
อืม
นะครับผมนึกบอกว่าระยะยาวสินค้าไทยภาพลักษณ์ของสินค้าไทยในตลาดจีนนะน่าเป็นห่วงมาก นะ
อืม
เพราะการจะคิดทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราไม่เดินหน้าทำอย่างจริงจัง
ค่ะ อือฮึ
นะครับ แล้วก็รัฐกับเอกชนกับผู้ประกอบการดูเหมือนจะแบบเดินคนละทิศคนละทาง
อืม
นะเดี๋ยวนี้ผมไปเดินงานแสดงสินค้านะ ประเทศไทยเป็นสินค้าเอา pavilion ของไทย เป็น pavilion ลำดับท้ายๆของอาเซียนไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับโลกภายนอกนะเอาในอาเซียนด้วยกัน
อือฮึ
เราแพ้แม้กระทั่ง pavilion ของเวียดนามแต่ก่อนเราชอบเปรียบเทียบกับสิงคโปร์ต่อมาเรามาเปรียบเทียบกับมาเลเซีย นะครับอาจจะมีอินโดนีเซียตอนหลังแต่ตอนนี้แม้กระทั่งกับเวียดนาม
ค่ะ
เรายังแพ้เขาผมเรียนแค่นี้นะผมว่าเป็นแฟนรายการพอนึกภาพออก นะครับเวลาเราไป ในเวทีที่มันเป็นการค้าแบบนี้เนี่ยแล้วเราไม่ใส่ใจกับการตกแต่งบูธไม่ใส่ใจกับการคัดเลือกสินค้า ท้ายที่สุดเนี่ย มันฆ่าตัวเราเองโดยไม่รู้ตัว
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ packaging เราไม่ดีหรือว่าตัวสินค้าเราจริงๆไม่ดีคะ
ทั้งหมดเลย นะ
โอ้ถ้าเปรียบเทียบแค่นี้สิ
แม้กระทั่งวิธีการนำเสนอเราไม่ดี เวลาเราเอาสินค้าไปขายบางทีเราไปมองอะไรระยะสั้น นะพอไม่เตรียมเรื่องของโกดังสินค้าให้เขา
ค่ะ
บางบูธที่ผมเห็นนะน่าตกใจมาก เขาเอาสินค้าไปหลายสิบลังอ่ะ
อืม
เขาไม่รู้จะไปวางที่ไหน
ค่ะ อือฮึ
ถามว่าเขาไปวางที่ไหนไหมเขาก็วางในบูธเขาเอง
อ้าว
เหลือพื้นที่การขายในการยืน
อ๋อ
นะแค่ประมาณสัก1 ตารางเมตร ที่เหลือเต็มไปด้วยโกดังกล่องสีน้ำตาลน่ะ ไอ้กล่องลูกแบบนั้น
อืม
หรือบางบูธไปเนี่ย ไม่ได้เตรียมโปสเตอร์ไม่ได้เตรียมอะไรไปเลย นะครับมีเคาน์เตอร์อยู่ก็วางสินค้าประมาณสัก20 ชิ้นเล็กๆนะผมบอกเขาขายอะไรผมยังไม่รู้เลยผมไปยืนอยู่ใกล้ๆเนี่ย นะเพราะว่าโปสเตอร์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
อืม
แถมบางทีนะ ไฟนะหลอดไฟนะ ให้2 หลอดทึมๆผมเดินแล้วผมยังโทษนะแทบสะดุด นะเพราะมองไม่เห็นสินค้า อย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะสำหรับพวก
อืม
การนำเสนอสินค้าต่างๆนั้นผมว่าเป็นถึงเวลาละที่ประเทศไทยนะจะต้องมาปรับปรุงให้เราเห็นงานแสดงสินค้าบ้านเราเราเห็นไทเฟกในบ้านเราโอ้โหดูมีสีสันมากเลย ทำยังไงเวลาไปบุกตลาดต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
นะเราจะดำรงภาพลักษณ์แบบนั้นในเวทีระหว่างประเทศเอาไว้ได้
อือฮึ
นะ
อืม
ไม่งั้นเราเหมือนเรายิ่งส่งเสริมแล้วเนี่ยเราฆ่าตัวเราเองต้องพูดอย่างนั้น
อืม ค่ะ ค่ะเมื่อก่อนนี้สินค้าไทยเราได้พรีเมียมก็คือได้ราคาส่งออกที่ค่อนข้างดีกว่าประเทศอื่นๆนะตอนนี้เรายังได้พรีเมียมนั้นอยู่ไหมคะ
น้อยมาก น้อยมากเดี๋ยวนี้ ต้องว่ากันเป็นแบรนด์เป็นรายๆไปนะที่จะมีภาพลักษณ์ที่ดีอย่างนั้น แล้วบางทีคนที่เขามีภาพลักษณ์ที่ดีๆเนี่ยเขาไม่อยากลงมา ปน นะแล้วก็สูญเสียภาพลักษณ์ของเขา นะครับกับสินค้าอื่น เพราะว่าคนอื่นไปเนี่ยก็จะไปกันแบบ
อืม
พูดง่ายๆเป็นแบบลูกทุ่งอะนะครับ
อืม
ไม่ได้สนใจเรื่องของ จะนำเสนอสินค้ายังไงนะหวังแค่ไปขายปลีกตีหัวเข้าบ้านระยะสั้น
ค่ะ
นะ อันนี้ก็ ผมว่าต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหันมากลับมาให้ความสนใจกับเรื่องแบบนี้ นะครับแล้วก็เดินหน้าทำแล้วก็จะต้องทำ
อืม ค่ะ
ระยะใหญ่ๆเลยนะผมเรียนเพราะตอนนี้มันเหมือนกับ ตอนเราเข็นบนเนินสูงเนี่ยนะที่อยู่บนทางเรียบนะ เราไต่ขึ้นไปแล้วแล้วไปเห็นบนเนินสูงแต่วันนี้เรากำลังลง นะถ้าเราจะกลับขึ้นไปสู่เนินสูงอีกครั้งเนี่ยเราต้องเข็นขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการใช้งบประมาณการความใส่ใจการดำเนินการต่างๆนะจำเป็นอย่างยิ่ง นะครับไม่งั้นผมว่าอนาคตเนี่ยผมว่าสินค้าไทย
อ๋อ
จะหาที่ยืนลำบาก นะบางทีผมก็เห็นใจนะผู้ประกอบการบางส่วนก็เป็นผู้ประกอบการขนาดจิ๋วขนาดเล็ก
อืม
นะซึ่งเขาก็
อืม
เห็นตลาดภายในประเทศที่มันจำกัด นะเขาก็อยากที่จะไปเสี่ยงไปวัดดวง
ค่ะ อือฮึ
นะเพื่อหารายได้นะจากตลาดต่างประเทศที่มันใหญ่กว่า
โอ้
แต่กลับกลายเป็นว่าเวลาเขาไปด้วยความที่
ค่ะ
ภาครัฐก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจกับเขานะไม่ค่อยเสริมเขา
ค่ะ
นะครับตัวเขาเองก็อาจจะขาดความรู้ขาดความเข้าใจ
อา
ก็ไปด้วย แบบตามมีตามเกิดนะพูดได้ง่าย
อืมค่ะ
นะเห็นแล้วน่า
โอ้ ค่ะนี่เราจะ <chuckles> อยู่ด้วยความยากลำบากมากเลยนะคะคุณไพจิตรคะเพราะว่าออกไปต่างประเทศเราก็เจอข้างนอกที่เขาปรับตัวเร็วแล้วก็อย่างที่คุณไพจิตรบอกนะคะเขาไปค่อนข้างจะมีกลยุทธ์พอสมควรพอเราอยู่ข้างในเนี่ยเราสัมภาษณ์แบงก์ชาติแบงก์ชาติบอกเป็นห่วง SME มากเลยค่ะไปนอนกระจุกกองกันอยู่ข้างล่างที่เป็น NPL แบงก์ชาติบอกกลุ่มเนี้ยห่วงที่สุดเลยแล้วกลุ่มที่น่าห่วงใน SME นี้ก็คือผลิตสินค้าเหมือนกันแล้วก็ถูกต่างประเทศก็คือจีนนั่นแหละที่เข้ามาแข่งขันจนกระทั่งให้ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ก็เลยกลายเป็นขาดสภาพคล่องแล้วก็เป็น NPL ซึ่งกลุ่มตรงนี้เนี่ยเขาถูกผลกระทบจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเยอะมากก็คือจากจีนเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะมากเราไม่แน่ใจว่าอย่างของจีนเนี่ยทางการจีนเขาแยกไหมคะ ทุนขาวทุนเทา <chuckles> หรือไม่ก็ทุนดำ ทางการจีนเขามีแยกบ้างไหมคะที่อันไหนที่เราต้องบริหารจัดการ อีตรงเนี้ยค่ะตรงสามก้อนเนี่ย
เขา รัฐบาลจีนผมคิดว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีความชัดเจน
อืม
เขาไม่ส่งเสริมกิจการอะไรที่เป็นเทาๆไม่ต้องไปพูดถึงสีดำนะ
อืม
เขายินดีร่วมมือนะที่จะปราบปราม ธุรกิจเหล่านั้น
ค่ะ
แต่น่าสนใจคือถ้าเรามองเนี่ย เขาพยายามที่จะขยายธุรกิจ สีขาวที่เราพูดถึงเนี่ย นะให้มันมีความแข็งแกร่งขึ้น
อืม
จากจิ๋วก็กลายเป็นเล็กเป็นกลางให้เป็นใหญ่ แล้วก็มีระบบการวัดการประเมินการพัฒนา
อืม
นะครับที่เป็นระบบ นะวันหลังเราต้องหาเวลาแล้วคุยเรื่องพวกนี้เป็นกรณีศึกษาเลยว่า
อืม
จีนเขาทำยังไงทำไมเขาถึงสร้างเขาถึงบลีดธุรกิจใหม่ๆแบรนด์ใหม่ๆที่10 ปีที่แล้วผมว่าคุณนาวกับผมอาจจะไม่รู้จัก ตอนนี้กลายว่าสินค้าจีนเป็นที่รู้จัก นะเต็มไปหมดเลย
อืม
ทำไมแบรนด์จีนถึงก้าวกระโดดขึ้นมาทั้งที่มองย้อนกลับไป20 ปีที่แล้วเขายังผลิตของก๊อปอยู่เลย เขายังแข่งด้วยราคาอยู่เลย วันนี้เขาขยับมาแข่งคุณภาพ แล้วก็มีแบรนด์ที่เป็นที่ยอมรับ
อืม อืม
นะอันนี้น่าสนใจมากนะครับแต่แน่นอนมันไม่ใช่ทั้งหมดว่าเอ๊ะเราจะต้องทำแบบที่จีนทำเป๊ะ
อืม
เพราะบริบทอะไรต่างๆบางอย่างอาจจะไม่เหมือนกันแต่เราก็ไปศึกษาไปดูงานจากหลายๆประเทศทำยังไงเราจะปรับพวกนี้
ค่ะ อืม
นะครับให้เข้าทิศเข้าทางให้ได้ นะครับผู้ประกอบการเนี่ยที่เป็น
อืม
SME ที่คุณนาวเกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าแบงก์ชาติมีความกังวล
ค่ะ
ว่ามีหนี้เสียเยอะแล้วก็แนวโน้มก็จะยังไม่ดีขึ้นในระยะเวลาสั้นเนี่ย ครึ่งปีหลังจะยิ่งน่าเป็นห่วงนะเพราะถ้าไม่มีปัจจัยเชิงบวกเข้ามาเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ถ้าเรานึก สินค้าจีนเข้ามาแข่งในตลาดบ้านเราคือมาแข่งในบ้านเราอยากเอาชนะเราที่บ้านเราได้ แสดงว่าความสามารถในการแข่งขันของเราเนี่ยมันไม่ใช่ มีความสามารถในการแข่งขันในระดับระหว่างประเทศนะ เราไม่สามารถรักษาความสามารถในการแข่งขันในระดับภายในประเทศของเราได้
อืม
ถูกไหมครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ ผมอยากเห็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ มาทำเรื่องพวกนี้อย่างจริงจังอยากเห็นแบงก์ชาตินะครับแบงก์ชาติช่วยวิเคราะห์ช่วยประเมินแล้วเอ๊ะทำไงแบงก์ชาติจะ กำหนดนโยบายและมาตรการที่มันเอื้อ นะต่อสิ่งที่จะช่วยทำให้SME เหล่านี้นะได้ลืมตาอ้าปาก นะครับมันต้องบูรณาการกันระหว่างมิติของมาตรการส่งเสริมทั้งในทุกๆด้านทั้งการเงินการคลังนะในเชิงพาณิชย์และอื่นๆ
อืม อืม ค่ะ
นะต้องไปด้วยกัน
อืม ค่ะแบงค์ชาติก็แนะนำนะบอกว่าถ้าสู้ไม่ได้ก็เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนธุรกิจไปเลย <chuckles> ถ้าสู้ไม่ได้เพราะว่า
อันนี้ก็จริงๆแล้วนี่ก็เป็นทิศทางที่ถ้าเราอยู่ในบริบทของ
ค่ะ
โลกที่มันเสรีมากขึ้นเรื่อยๆ
อะฮะ
นะยกเว้นแต่ว่าแบบมีทรัมป์มาแบบนี้นะ
อืม
สิ่งที่เราควรทำคือเฮ้ยอะไรที่เราแข่งสู้ไม่ได้เราต้องลดละเลิก
อืม
แต่เราจะต้องหาอุตสาหกรรมหรือธุรกิจใหม่ ที่จะโยกย้ายกลุ่มคนเหล่านี้ นะไปสู่อุตสาหกรรมที่มีอนาคต ที่เป็นที่เรามีความสามารถในการแข่งขัน
อืม
นะครับถามว่าในหลักการเห็นด้วยไหมผมเห็นด้วยแต่เราไม่ใช่ว่าทำในช่วงพริบตานะไอ้นี่ก็ต้องเป็นกระบวนการในการ ปรับโครงสร้างระยะกลางระยะยาวเหมือนกันที่จะเกิดขึ้น
อืม
นะครับ ทำยังไงที่เขาจะ
อืม
ยอมทิ้งธุรกิจเหมือนคนที่เคยปลูกข้าวจะไปทำสวน
ค่ะ
นะเราเคยคุยกันเรื่องแบบนี้นะครับเช่นเดียวกันเขาเคยผลิตสินค้าแบบนี้เขาจะต้องเปลี่ยนไปเป็นสินค้าใหม่เอ๊ะ
ค่ะ อือฮึ
การเปลี่ยนเครื่องจักรเครื่องมือเป็นไปได้ไหมเฮ้ยเราจะออกมาตรการในด้านการเงินการคลังออกมานะครับเพื่อ
อืม อืม
ให้สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อเขาจะได้ไปจัดซื้อเครื่องจักรเครื่องมือ
ค่ะ
ที่ทันสมัยระบบที่มันอัตโนมัติ สำหรับอุตสาหกรรม ที่เหมาะสมกับโลกอนาคตนะ
อืม
ทำยังไงภาครัฐจะลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวก ที่จะทำให้
ค่ะ
เกิดระบบนิเวศที่เหมาะสมในอุตสาหกรรมต่างๆเหล่านั้น ทำยังไงกระทรวงพาณิชย์จะผลักดันตลาดส่งออกวาง
อือฮึ
position สำหรับสินค้าเหล่านั้น ในสายตาของผู้บริโภคชาวต่างชาติว่าเฮ้ยไทยไม่ได้เก่งเฉพาะอาหารอย่างเดียวนะต่อไปเราจะเก่งในสินค้านู้นสินค้านี้อีกเยอะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามีโจทย์มีการบ้านเยอะแยะมากมายที่เราจะต้องทำแต่องค์คาพยพที่เรามีอยู่อ่ะซึ่ง
อืม อืม ค่ะ
มันค่อนข้างจำกัดมันน้อยเนี่ยนะ มันต้องไปในทิศทางเดียวกัน
อือฮึ
นะมันถึงจะเคลื่อนไอ้รถบรรทุกคันใหญ่ นะที่เรา ของประเทศไทยเหล่านี้ให้มันเคลื่อนตัวแล้ววิ่งได้เร็วได้ครับ
อืม
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ